สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ คนนะครับ วันนี้มาลงทะเลกันอีกแล้วนะ มากับยายเนา พี่หญิง แล้วก็อาต๋อยอีกครับ โอ้ วันนี้น้ำแห้งลงไปเยอะมากเลย เดี๋ยววันนี้จะเดินออกไปดูข้างนอกนู่นเลยครับ ว่ามีอะไรบ้างวันนี้ บรรยากาศดีมากเลยครับ นี่น้ำที่บอลเคยหาหอยลายตรงนั้นครับ แห้งหมดเลย ยาวไปนู่นเลยวันนี้ ไปครับ ลุยกัน เดี๋ยวไปดูได้อะไรบ้างวันนี้ นี่ครับ บอลเอามาก็จะมีที่จ่อหอยนะครับ แล้วก็ที่งัด ช้อน แล้วก็กระป๋องใส่ ไปครับ ลุยกัน เจอหอยดาว
ไหน
นี่อาต๋อย นี่อะ ทางเดิน เดิน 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 อยู่ตรงนี้แน่เลย เนี่ย เจอแล้วนี่
เอ้า อยู่อย่างนั้นเหรอ
เนี่ย ได้แล้วหอยดาว กินอร่อยมากเลยนะ
อยู่อย่างนั้นเหรอ
อยู่อย่างนั้นแหละ หาดูเจอเปล่า ดอนทรายตรงนี้ก็จะมีหอยดาวด้วยนะครับ
อ๋อ มันต้อง
นี่ อ่ะ อาต๋อย อาต๋อยเจออีก นี่ ข้างนี้อาต๋อย
เอาเหรอ เออ นี่
ใช่ไหม เออ ใช่
เอา
อ่ะ นี่ครับ หอยดาว เจออีก นี่ครับ ทางเดิน นี่ครับ บอกพี่หญิงให้มาดูด้วย นี่พี่หญิง จะเดินแบบนี้ เห็นไหม นี่ทางเดิน นี่ ตัวอยู่นี่ นั่นน่ะ อยู่ข้างบนเลย นั่นน่ะ
อ๋อ นี่ก็คือหอยดาว
หอยดาว เอาไป หยิบไป นี่ครับ เจออีกตัว อันนี้กำลังขุดเลยนะ ดู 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 กำลังขุดอยู่เลย นั่นน่ะ ดูทรายตรงนี้ นี่
คนเคยกินหอยดาวอยู่
ลวกกินน้ำจิ้ม ต้ม ต้มกินน้ำจิ้มพี่ ร่อย เห็นเขาบอกแกงก็อร่อยนะ นี่ครับ ดูอันนี้แบบเห็นชัดเจนเลยนะว่า
ตัวใหญ่ด้วย
กำลังเดินอยู่เนี่ย ตัวใหญ่เลย เย็บ เออ มีคนหาหอยอยู่สองคนละข้างนอก อูนอนอยู่อะ อุ้ย โอ้โห โหดมาก อ่ะหอยครางพี่
ชี้ชี้ไหม
ตรงนั้น
พอมันเห็นเราถึงมันฮุบ
นี่
นั่นนะ
น้ำเป็นม่อนเลย
ลงไปอีก ไป
อ้าเลยใช่ไหมนะบอล
ไปอีกฉีดดินเลย
มัน
อ้า
เออ
อายขึ้นมา
เลยใช่ไหม
มันอ้า
แต่ว่าพอเห็นเราถึงน้ำมันฮุบมันฮุบน้ำเป็นม่อนเลย
นั่นน่ะ
เอาไหมเอาไหม ไอ้ตะกี้ไม่เห็นที่
หอยกันไทย
เนี่ยน้องไม่ต้องเมื่อกี้เราว่ายาวมันนะก็มันนัก เหนียวก็เหนียว เอาข้าวกินเลยว่าเอากันเถอะ
เดี๋ยวเอาได้หลายตัวเลยนะ
นึกว่าน้ำขึ้น
นี่
น้ำเคยเออ เหนียวเนี่ย นึกว่าน้ำขึ้นนึกว่าน้ำเคย
ลูกเย่เลย
ก็รู้ได้เต๋อแกงุ่มงำงุ่มงำ แล้วก็ตัวอย่างรู้เอาไอ้เราไอ้รู้ เดี๋ยวว่า
หอยคราง สองตัวเลย อันนี้กัน ปิงตัวยุบเลยยาวยุบ ปิงเอาปิง
อู้ สามมาถึง
โอ้โหอ้วนมากเลยนี่
มากัดเพชร
<laughs> นาปัดเป็ด
คุณเป็ดน้องอ้อยแล้วก็ไปอยู่ไกลนี่
สามตัวเลย
ผมเป็นรูนวัดเลย
เยอะเลยนะตรงนี้ หลายตัวติดกัน นี่ ทีละสามตัวเลย อู้มันจะเจออีกไหม หอยคราง คือผี
โอ้ดำไอ้กูนะ
กัดเออ
มันวิ่งก้าวก้าวเก่งเกร
นี่ปะ ปูแกละ ปูแกละ หนึ่งตัว ปากใหญ่เลย หอยครางเยอะมากเลยวันนี้ ต้องเล็งดีๆ ถ้าแดดออกนี่คือว่าอ้าปากเยอะเลยนะ มันจะเจออีก ทางนู้น ครับ สี่ตัวเลย อยู่ใต้นี้เลยครับสองตัว ใต้ก้อนหิน เห็นปากมันขึ้นมา แป๊บเดียวเองนี่ ได้ขึงทั้งแล้วนี่
มีอยู่เลยนะปะ
มี
อ้ายนะ
อ้าปากดีอยู่นะ
เออ
พอแดดออกนี่ นี่อาต่อยเนี่ย
เดี๋ยว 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 วันนั้นน่ะ
เออ อ้าใหญ่เลยเห็นไหม
อ๋อ แบบนั้นนี่
นี่น่าจะตัวใหญ่เลยละ
เออ
นี่
พอแดดอ้าเลยใช่ไหม
เออ
เออ
ไหน เออ นั่นไง หอยครางชอบแดด ถ้าน้ำดีๆ ก็เปิดปากดี คนลงมาเยอะแล้วครับวันนี้ เพราะว่าน้ำแห้งเยอะมากๆ เลย อะไรก็ อ่ะ พี่ยิ่งเจอหอยนางชอย
มันอาใหญ่เลยนะ
เอามา
ไปถอกินเอาข้างในเหรอ
โถ
มันอาใหญ่เลย
ใช่ ใช่ เดินไปต่อย มา เดินไปต่อไปดู
ต้องกดกันไหม
มองเห็นไหม
กดกันไหม
ไม่ต้อง มองเห็นไหมนี่
เห็น
ไม่ได้เอามีดมาดิ นี่คือหอยนางชอยนะ อุ๊ย นี่ไงพี่
โอ้ย เนื้อใหญ่จัง
นี่เนื้อ เขาก็จะ
ถือว่าอ้วนไหม
เนี่ย ถือว่าใช้ได้ ตัวพอดี เนี่ย
คือมันจะกินเหมือน
กินได้
นั่นนะ กินเหมือนหอยนางรมเหรอ
ไม่เหมือน อันนี้ต้องทำกับข้าว กินสดไม่ได้
อ๋อ
เอาขี้ออกเนี่ย ขี้จะดำมาก บางคนเขาก็เอาออกหมดเลยนะ เอาเท่าแต่กามกับไอ้นี่มัน ปากมัน ดึงออกไปเลย เนี่ยประมาณเนี้ย
อ๋อ
อุ้ย ล้าง ล้าง น้ำแห้งหมดละ เนี่ยประมาณนี้
อ๋อ โอเค
โอเค เจอหอยจอบครับ นี่น่าจะเป็นตัวเมียแน่เลย เนี่ย ดึงได้ปะ ขึ้นละ นี่ โอ้ เจอหอยครางอีก หอยนางชอย เมื่อกี้บอลได้หอยขาวด้วยครับตัวนึง นี่ เห็นปากมันนะ สองรูแบบใหญ่ๆ เลย โอ้ เจอหอยจอบอีกตัว นี่ นี่ก็น่าจะตัวเมีย นี่ครับ
อ๋อ นั่นน่ะ
เออ เจอสี่รู น่าจะหอยขาวสองตัว อ่ะ เอาสิ เอาต่อยเอา
You wanna use this one?
ต่อยเอา
What's in there?
เออ ใช่
เจอ
ใช่ ใช่
ปีงได้แล้วเหรอ
Oh my God.
Where you from นะ
Philippines.
ฟิลิปปินส์
Yeah.
นี่ครับ บอลหาหอยแล้วก็ให้เขาไปด้วยนะ
Oh my God, you got
เขาอยากชิม สองตัวไหมอะต่อย
เออ สองตัว
Yeah.
โอเค
You have a
แล้วบอลไม่เอาเหรอ
ฮะ
แล้วบอลไม่เอา
No.
หอยขาว
What you do for filming? You have YouTube?
Yeah.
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 Can I watch?
ครับ เจอหอยขาวสองรู ใหญ่ๆ เลย น่าจะใช่ เดี๋ยวต่อยเอา เนี่ย สองรูเห็นไหม
ไหนนะบอล
นี่ อะต่อยดูดิ สองรูดำนี่
ตรงเนี้ย
นั่นน่ะ
นี่เหรอ
เออ
เออ โดดอยู่อะ แต่ดินไม่ค่อยลึกเท่าไหร่เนาะ
ไม่ติดหินใช่ไหมได้อยู่ใช่ไหม
มันอยู่ในซอก
บางตัวลงไปลึก
มันอยู่ในซอกหิน
เอาที่งัดไหม
ได้แล้วได้แล้ว โอ้ตัวใหญ่เยอะ
โอ้
วู้ <laughs> พ่นน้ำ
หมดแล้ว มีตัวเดียว มีอีกเหรอ
อีกอ่ะ
อู้ยังมีอีก
ตัวใหญ่
อู้เตะชู <laughs> มีไหม
ไม่มี
ไม่มี ได้สองตัว เห็นตัวเดียวแต่มีทั้งสองตัวต่อยยิบขึ้นมา
Not this. Yeah, it's a try.
No bite, no bite.
No, no, no.
No, no.
Hala.
Yeah.
Yeah, deep, deep.
Oh yeah, I got it. It's big.
Yeah.
How many?
Oh, so big.
About two or three.
Have more.
Yeah, two or three. You can take.
More?
More, more.
ให้เขาก็ได้
เออเอาไป ให้เขาเอาไป เอาไปลองชิม
Yeah.
Yeah. Wow.
Yeah, you can.
Have more?
You take, you take.
Maybe there's more. Oh, no more.
No more. Okay.
You can, you take, you take.
Oh my God, thank you.
You take To try.
Oh, very, thank you very much, Bon.
ครับ
Wow.
หอยนางช้อย อุ้ยโอ้โหจะเอาออกปะโอ้ ออกแล้วครับ นี่ นี่ครับ ปากหอยขาว นั่นไง
โอ้
นั่นน่ะ เห็นชัดเลยอันนี้
เป็นชัดเลยใช่ไหม
แต่เอาได้เปล่าไม่รู้อยู่ในซอกหิน
เออมันอยู่ในซอกแบบนั้น
ลึกอ่ะ
น่าจะลึกนะผมเนี่ยอุ้ย
ไหนดู
ลึกไง
ลึกอยู่ไหนมันจะ
อืม
โอ้อยู่ข้างหลังอ่ะ
อืม
โอ้นี่ปากมันจับได้แล้ว
อืมแต่ว่ามันลึกเนาะ
ลองเอานี่เกี่ยวดูไหมนี่ลงไปเกี่ยว โอเค เดี๋ยวเอาก่อน
ในที่เขียวอะ
นี่อ่ะเกี่ยวดู
อืม
อืม
ไงล่ะ
ไหน
หืม
ปากมันอยู่ทางนั้น
พอเกี่ยวแล้วมันหายไปไหนแล้วมันน่ะบ่น
ไหนดู จับไม่เจอแล้วเหรอ
เอองัดทีเดียวหายเลย
เออหายไปไหน เนี่ย
ไหน
ใช่ไหม
ไม่ใช่
เจอแล้ว จะออกหรือเปล่า แต่ว่า บางตัวก็เอายากับยู่สองหินเลยนี่
โอ้ยตัวนิดเดียว โอ้
เลยนะปากมันอะ
ใช่เหรอ
ใช่ อาจจะสองตัวด้วยซ้ำนะ ตัวหรือสองตัว
โอ้ควักลงโดนปากมันเลย
ดูดไหม
นั่นใช่ไหมอะ
ไม่ใช่ กี่ตัว
สองตัว
สองตัว
ว้าว
นี่ตัวนั้นตัวเยอะเลย
สามตัว
ฮะ
สาม
มีอีก
อืม อืม
สามตัวเลยตรงนี้
อืม
โอ้ นี่อย่าว่ามีอีกนะ
อยู่เป็นฝูงเลยเนาะ
<laughs> หมดแล้วมั้ง
หมดแล้ว
หมดแล้ว โอเค เจอหอยจอบครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้ โอ้ขึ้นละ ตัวผู้นี่จะเอาได้แต่กล้ามมันนะครับ ไปเก็บไปก่อน เจออีกตัวหอยขาว
อืม ดีมันไม่ค่อยอยู่ลึกเท่านะบอลเนาะโอ้
โอ้กี่ตัว นี่ของอาต้อย ได้หอยขาวเยอะนะ ตัวเดียวเหรอ
อืม มีตัวเดียว
โอ้บนว่าอะไรนิ่มๆเนี่ยปลาครับ นี่ดู เนี่ย อุ้ย โอ้ไปไหนล่ะ
จับไม่ได้เหรอ
มันชอบมุดดิน อุ้ย
ตัวใหญ่ไหมอะ
ไปไหนละ
ตัวใหญ่ไหมนะวัน
ตัวพอดี นี่ เนี่ย นั่นตามัน นี่ลูกตา เอาต่อยมาดู
ตาข้างเดียวเห็นไหม
เอาต่อยมาดู เอาต่อยมีถุงมือใช่ไหม นี่ เนี่ยนอนอยู่นี่ นี่ เนี่ยทรายตรงเนี้ย นั่นน่ะ
ไหน
เนี่ย เนี่ย เนี่ยเออ
เนี่ย
ใช่เลย จับปุ๊บ นั่นน่ะ
โอ้ หัวหางมันอยู่ทางไหน
หัวอยู่ทางนู้น
เออ เออ กัดไหม
ไม่กัด อุ้ย นั่นไง
มันใช่เหรอ
ใช่
เอาไปกินเอา
ไม่เอา เอ้า หลุด ปล่อยมันเถอะ
ใช่ไหม
<laughs> ชอบมุดทราย ให้ไปเลยแป๊บเดียว
ตัวใหญ่เนาะ
เร็วมาก
เดี๋ยวเขาไปทอดเนาะ
ใช่ ใช่ กินได้แหละ
เออ
สามตัวเลย ไปดูครับ อย่าเอาได้เลย นางชอยเหรอ
กินหน่อย กินหน่อย
หอยคาง หอยขาว
นั่นไงเนี่ย หอยขาวเดี๋ยวเอาไปต่อ
นี่ครับ แกะตอกละ ได้เยอะอยู่ ไป หอยขาวนี่เดี๋ยวจะให้พี่ต่อยไปนะ โอเคครับ หอยจอบแล้วก็หอยนางชอย เดี๋ยวบอลจะให้ยายเนาไปนะ ให้แกะตอกให้ดู อันนี้ตัวผู้ อันนี้ตัวผู้
ไม่คุ้ม
ตัวผู้ยายเนาเอาเท่าแต่กล้ามหรือเอาเนื้อด้วยอะ
กล้าม
เอาเท่าแต่กล้ามโอ้ย
เอาแยงมีดเข้าไปถึงก็เสียบกล้าม มีดโตที่ได้ ผู้กล้ามมันไม่ค่อยมี
นั่นน่ะ ตัวผู้กล้ามหอยนี่จะน้อยนะยายเนานะ นั่นน่ะ เอาแต่นี้
มีดไม่คม เอาปลานี่ออก
ถึงปากไม่เอา เอาแต่อันนั้นนะ
เอาแต่นี้
เอาแต่นี่อันเดียว กล้ามหอย
เล็ก
ยายเนาจะให้ดู
นี่คือตัวเมีย
หอยจอบตัวเมีย
มันมีปลานี่ด้วย นี่กล้ามก็ตาตา
อันนี้คือตัวเมีย นี่ของนุยนุยก็มี เอา ยายเนาลองตอกให้เขาดูหน่อย
นี่ตัวเมียอะไรแบบนี้
นั่นพี่ต่อยได้เมื่อกี้ ต่อยได้เมื่อกี้ อุ้ย
ตัวเมียปลามันช่วย ไอ้กล้ามกันหน้ากัน
ก็จะอ้วนนะ ตัวผู้ก็จะแบบว่า ตัวจะแหลมกว่านี้
ยัง นิดนะจนกล้านเลย
ตัวเมียนี่คือว่าปากจะเอาได้ด้วยนะโอ้โหซี่ถ้วยมาก
ตัวเมีย
กามเยอะด้วยนะ
ถ้าตัวเยอะๆมันกามเยอะเลย
อ๋อเดี๋ยวเราออก
จับไปนี่โอ้ย
เอาแล้วเนาะ
ตัวมันแค่
โอเคได้แล้วนะเสร็จแล้วเนี่ย
โอเค ตรงนี้ พอมันบานเรื่องนี้ตรงนี้ ลงอยู่เนี่ย
โอเค อันนี้หอยหนังชอยครับ
โอ้สุดยอดนี่ โอ้ยวางที่โอ้ อันนี้ไม่ใช่ถุงมือมือแห้มัน
นั่นไง พอกลับถึงบ้านถึงเป็นแพร่เต็มมือเลย โอเคดูตัวนี้แล้วก็ กลับบ้านกันนะ เดี๋ยวหอยบนจะแบ่งให้อาต่อยด้วย เอาไปพอกินพอ โอเคครับใหญ่เน่าไปแบบนี้เลยนะ โอเค นี่ครับ เอาใหญ่เน่ามีหอยนางชอยอีกเดี๋ยวต้นตอกให้หมดเลย เดี๋ยวเอาหอยข้าวให้อาต่อยแล้วก็หอยกันไทยครับแล้วก็หอยคาง นิดหน่อยที่เหลือบนเอาไปกิน โอเคนะไปละ พบกันไม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย